วิธีปั้นเต็งให้เป็นแบรนด์โดยไม่ต้องใช้เงิน ถ้าวันนี้คุณอยากจะปั้นเต็งให้เป็นแบรนด์ด้วยตัวของคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินหรือว่าไม่มีเงินทุนอะไรสักอย่างเลยนะคะ ให้คุณเริ่มจากสิ่งนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้คุณเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของคุณทันทีค่ะ สิ่งแวดล้อมแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่คุณคบ แปลว่าคนที่คุณคุยด้วย แปลว่าสื่อที่คุณเสพ อ้าว ครูดานิอยู่ดีๆจะมาให้เลือกเลือกคบคนเหรอคะ ใช่ค่ะการที่คุณต้องเลือกคบคน ถ้าวันนี้คุณมีเงินจำกัดแค่หนึ่งร้อยบาทเนี่ย ครูดานิแน่ใจนะคะว่าคุณจะต้องเลือกใช้หนึ่งร้อยบาทนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอน เงินมีจำกัดคุณยังเลือกใช้กับสิ่งที่มีประโยชน์เลย แล้วเวลาคุณมีจำกัดทำไมคุณไม่เลือกคบคนที่ทำให้คุณดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น และรวยขึ้นล่ะคะ ทำไมคุณไม่เลือกใช้สื่อ ไม่เลือกดูสื่อ ไม่เลือกเสพสื่อที่ทำให้คุณรวยขึ้น เก่งขึ้น และฉลาดขึ้นล่ะคะ เพราะคุณคบกับคนแบบไหน คุณก็มีแนวโน้มความคิดเหมือนคนแบบนั้น เพราะความคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งเสพติดค่ะ คุณอยู่ใกล้ใครมันก็จะติด เมื่อคุณอยู่ใกล้ใครมากๆ ความคิดเขาก็จะเริ่มเข้ามาในสมองของคุณ คุณก็จะเริ่มคิดเหมือนกับเขา ลงมือทำเหมือนกับเขา เห็นไหมคะว่าอย่างแรกเลยคุณจะต้องเปลี่ยนคนที่คุณคบ เปลี่ยนสื่อที่คุณเสพ ทุกครั้งที่คุณคุยกับใครเนี่ย ทุกครั้งที่คุณคบกับใครเนี่ย คุณใช้เวลาร่วมกับใครเนี่ย หรือว่าเวลาที่คุณเสพสื่อไหนๆเนี่ย ต้องถามว่าการเสพสิ่งเนี้ย การคุยกับคนเนี้ย การที่คุณลงทุนใช้เวลากับคนเนี้ยไปเนี่ย มันทำให้คุณดีขึ้นไหม เก่งขึ้นไหม ฉลาดขึ้นไหม และรวยขึ้นไหม แล้วมันเข้าสู่เป้าหมายได้มากขึ้นหรือเปล่า ข้อที่สอง คุณจะต้องหาคนที่สำเร็จและเป็น mentor แน่นอนว่าคนที่เขาสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณหรอก แต่การที่คุณอยากประสบความสำเร็จด้านไหน แล้วคุณหาคนที่เขาประสบความสำเร็จด้านนั้นมาเป็น mentor หรือว่ามาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยให้กับคุณเนี่ย จะทำให้คุณปั้นเต็งให้เป็นแบรนด์ได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว คุณมีใครเป็นไอดอล คุณก็ไปติดตามเขา ไปส่องเขา ไปฟังความคิดเห็นดีๆจากเขา สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาแบ่งปัน คนที่มีประสบการณ์ส่วนมากเนี่ย เขาจะออกมาแบ่งปัน เอ่อ เรื่องราวดีๆอยู่ตลอดเวลา ความคิดดีๆ เอ่อ แนวคิดดีๆเนี่ย คุณไปดูสิ่งที่เขาลงมือทำ ฟังแนวคิดของเขา คำพูดของเขา แล้วคุณก็ทำตามแบบเขา เพราะมันคือประสบการณ์ของเขาที่เขาผ่านมาแล้วจริงๆ มันคือความรู้จริงจากประสบการณ์จริงที่เขาทำมาแล้ว ดังนั้นถ้าคุณอยากจะปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์โดยไม่ต้องใช้เงิน ให้ใช้สองวิธีนี้นะคะ หนึ่ง เปลี่ยนสิ่งที่คุณ เอ่อ สภาพ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณ และสอง จงหา mentor ค่ะ